สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวิดีโอนี้ผมจะให้ทุกคนดูว่าชีวิตธรรมดาของผมเป็น fitness coach เป็นไงบ้างที่อังกฤษนะครับ สิ่งแรกนะครับพอผมลุกจากเตียงผมจะไปอาบน้ำส่วนมากผมอาบน้ำน้ำเย็นช่วงนี้นะครับผมรู้ว่ามันทรมานแล้วมันไม่สนุกแต่ว่าอาบน้ำน้ำเย็นมันมีข้อบวกหลายอย่างกับร่างกายของเรานะครับ พอผมทำผมแห้งเสร็จผมจะไปเตรียมอาหารเช้าเลยนะครับผมจะทำไข่ตอกไว้สี่ฟอง เอาพวกกระทะออกมาเรียบร้อยผมจะได้ทอดไข่นะครับแล้วผมใส่ผงโปรตีนเข้าไปในโอ๊ตโรยชีสเข้าไปในไข่แล้วอาหารเช้าของผมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้พอผมกินเสร็จเนี่ยผมจะเริ่มเตรียมพร้อม เดินทางไปทำงานต้องใส่เสื้อหนาวให้หนามากเลยครับเพราะข้างนอกหนาวมากตอนนี้
เช้านี้นะครับศูนย์องศาต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับนี่ทำให้อุ่นดีนะครับ ปิดหัวผมซะแน่นเลย เงียบสนิทเลย ตอนนี้กี่โมงตอนนี้ หกโมงสี่สิบหก ต้องถึงที่ทำงานเจ็ดโมงครึ่ง เดินประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ก็ยังเย็นเหมือนเดิมครับ สว่างแล้ว ต้องใส่รหัสก่อนนะครับ ปกติลูกค้าธรรมดาจะเข้าประตูนี้ไม่ได้นะครับต้องเข้าประตูนี้
อย่างหนึ่งผมสังเกตกับยิมที่อังกฤษนะครับก็คือหกโมงเช้าหรือหลังสี่ทุ่มตอนเย็นมันจะมีคนในยิมทุกชั่วโมงนะครับอาจจะคนน้อยแต่ว่าก็ยังมีคนในยิม
ถึงสักที ข้อดีข้างในยิมนี้อุ่นดีครับ คนละอย่างจากข้างนอกเลย
ผมมี client คนแรกนะครับที่เขาเล่นดัมเบลนี้มันจะ warm up กล้ามเนื้อหัวไหล่ของเขาแล้วเราเริ่มกับท่า bench press นะครับนี่มันจะเล่น อกของเราท่าต่อไปเราเล่นหลังผมพยายามโค้ชเขาให้ดันข้อศอกของเขาข้างหลังตัวแล้วบีบสะบักให้สุดนะครับ
Now I'm going to try ten reps. I'll just use that deep breath in, so breathe in first. Yep, good. Eight, two more, two more. Slow, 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 nine. One more. Slow, slow,
Okay, good. That's it. How many left in the tank? Still one or none?
Maybe one.
แล้วอีกท่าหนึ่งที่เราเล่นก็คือหัวไหล่นะครับ ดันน้ำหนักขึ้นไปข้างบน ข้อดีเขาคือท่านั่งอันนี้นะครับ มันจะเล่นหัวไหล่มากกว่า ถ้าเทียบกับท่ายืนขึ้นไปนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ความแรงของขาเราช่วย นี่มันแค่ใช้ upper body ของเราอย่างเดียวครับ
So พี ที สอง session จบแล้วนะครับสำหรับเช้านี้จริงๆ วันนี้ผมจบปกติผมจะมีวันยุ่งกว่านั้น แล้วมี shift อาจจะต้องเช็ดอุปกรณ์ทำ group class แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะครับ วันนี้ถือว่าวันเงียบนิดหน่อยสอง session คนแรกเขาโอเคที่อยู่ในวิดีโอคลิปนะครับ แต่ว่าคนที่ สอง เขาไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยถนัดถ้าเกิดผมลงเขาในคลิป ฉะนั้นเนี่ยผมตอนนี้จะ train ของผมเอง ตอนนี้ประมาณ สิบโมงสิบห้า สิบโมงกว่าแล้ว แล้วผมจะ train อกนะครับ ตอนนี้ยิมน่าจะยุ่งนิดหน่อย แต่ว่าผมจะถ่ายคลิปสั้นๆ ให้ดูว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับ มาเดี๋ยว train กัน
ผมจะ warm up ทำ push up นิดหน่อยนะครับ วิดพื้นหรือวิด bench อย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นผมจะค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก นี่เริ่มแค่บาร์เบล ยี่สิบ โล แล้วก็เพิ่มอีก สี่สิบ โล เป็น หกสิบ โล แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งผมเพิ่มน้ำหนักผมจะเอา rep ลงไปเรื่อยๆนะครับ
First set, not yet. I don't think I'll be good. Cheers.
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มกับ working set ร้อย โลนะครับ <laughs> barbell bench press ส่วนมากมากที่สุดของผมทำน่าจะประมาณ เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แปด rep แต่วันนี้ผมพยายามทำ แปด rep กับ ร้อย โลนะครับ ไม่ได้ง่ายเหมือนกัน แต่ว่าในที่สุดต้องดูต่อนะครับ ดูซิว่าผมจะสำเร็จไหมครับในที่สุดผมได้นะครับ ผมภูมิใจมากกับตัวเอง ถ้าต่อไปเล่น incline นะครับ นี่จะโดนหัวไหล่ส่วนบน แล้วท่าต่อไปผมจะเล่นเป็น dip นะครับ ผมใส่น้ำหนักกลางขา มันจะทำให้มันยากขึ้นนิดหน่อย นี่มันจะเล่นหัวไหล่ด้านล่าง ถ้าเกิดเราเอียงไปข้างหน้านะครับ ที่ผมพยายามทำ ถ้าเกิดเราไม่เอียงไปข้างหน้า มันจะโดนแขน tricep กล้ามเนื้อของแขนข้างหลังนะครับนิดหน่อย พอผมยกไม่ไหวแล้วนี่เนี่ย ผมจะเอาน้ำหนักตกไว้บนพื้น แล้วก็ผมจะทำไปอีก สองสาม rep โดยที่แค่ใช้น้ำหนักของตัวเราเอง ไม่ใช้น้ำหนักกดดันนะครับถ้าต่อไปเป็น cable fly นะครับ ผมเริ่มต้นสูงๆ แล้วเอามือกลับมาลงๆ นี่มันจะเล่นกล้ามเนื้อของอกของเราส่วนด้านล่างนะครับ อันนี้ผมพยายามอยากคิดว่าเอามือเข้ามาชิดด้วยกัน ผมพยายามคิดในหัวผม mind muscle connection ว่าให้ข้อศอกมาชิดกันนะครับ แล้วก็ค่อยออกมาช้าๆ feel กล้ามเนื้อกำลังยืดอยู่ หลังจากนั้นผมก็ทำเป็น chest press ข้อดีของเครื่องนี้ถ้าเทียบกับบาร์เบลหรือดัมเบลก็คือมันปลอดภัยนะครับ ว่าถ้าเกิดผมจะผลักตัวเองไปถึงสุดๆ เพราะว่าผมไม่ต้องห่วงว่าน้ำหนักมันจะทับผมหรือมันจะอันตราย ฉะนั้นเนี่ยเครื่องนี้ผมสามารถผลักตัวเองให้สุด ผมต้องปิดหน้าให้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมทำหน้าน่าเกลียดนิดหน่อย ช่วงที่ผมพยายามผลักตัวเองให้สุดครับ แล้วหลังจากนั้นก็เป็น chest fly อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้อดีของเครื่องนี้ก็คือผมนั่งไว้เทียบกับ cable fly ผมยืน พอผมนั่งผมบีบอกไว้ให้สุดได้นะครับ แล้วผมไม่ต้องห่วงว่าผมจะสวิงตัวไปข้างหน้ากับข้างหลัง เพราะว่าตัวมันตัวของผมมันล็อกไว้ในที่เดิมครับ
อืม อกเรียบร้อยแล้วครับไปดูซิว่าอกดูใหญ่ดีไหม เปลี่ยนชุดกลับบ้าน
ส่วนมากหลังที่ผมออกกำลังกายเสร็จนะครับ ผมจะเดินไป Aldi เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆที่ทำงานของผมที่ เพียวยิม นะครับ ผมจะซื้อพวกไก่ พวกนม พวกผลไม้ พวกผัก พวกข้าวครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนออกจาก Aldi ซื้อของเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จะเดินกลับบ้าน แดดจัดเลย แต่ว่าก็ยังหนาว <laughs> ห้า องศา แต่ว่าผมไม่ต้องขนาดปิดหัวผมเหมือนเมื่อเช้านี้ครับ ตอนผมเดินคนละอย่างเลยเนาะจากเช้านี้ คุณแม่ผมตอนเขามาอังกฤษครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆเขางงมากเลย ถามคุณพ่อว่าเฮ้ยทำไมอังกฤษตอนมันมีแดดนะ นานๆทีมีแดดทำไมมันไม่เคยร้อนเลย ไม่เหมือนประเทศไทยถ้าเกิดมีแดดนะครับ ทุกคนต้องหลบแดด เพราะมันจัดมากเลยแล้วจะเหงื่อออก แต่ว่าที่นี่ ไม่เลยครับ
โชคดีว่าวันที่ผมเลือกถ่ายวิดีโอนี้นะครับ มันไม่ได้ฝนตก มันมีแต่เมฆนิดหน่อย แล้วมีแดดด้วย ไอ้ยะ นานๆทีที่อังกฤษเป็นอย่างนี้
ถึงบ้านสักทีแล้วครับ เดินได้ออกกำลังกายเยอะมากเลยพอต้องเดินครึ่งชั่วโมงทางเดียว แต่ว่าตอนนี้ผมจะให้ทุกคนดูว่าวันนี้ที่ Aldi ผมซื้ออะไรบ้างนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมจะให้ดูว่าอาหารเที่ยงของผมเป็นไง
ที่นี่นะครับมีไก่แต่มีสเต็กด้วยนะสเต็ก มีบรอกโคลี มีไข่ สิบสอง ฟอง นี่เป็นมันฝรั่งนะครับ มีกล้วย แล้วมี ขนม ซอสจีนนะครับ เป็นพวกสไตล์ stir fry พวกนั้นนะครับ หิวแล้วครับ เดี๋ยวจะกินอาจจะกินอะไรรองท้องก่อนครับ ที่ผมกินรองท้องก็คือผลไม้เป็น pork ball แล้วเป็นซีเรียลกับขนมนิดหน่อยครับ แล้วมื้อจริงก็คือเป็นผักบรอกโคลี ผมมีเนื้อสเต็กกับซอสบาร์บีคิวมันอบนิดหน่อยครับ
สตามนั้นนะครับ วันธรรมดาของผมจะเป็นอย่างนั้น พอผมมีเวลาว่างผมจะใช้เวลาตัดคอนเทนต์ใส่ YouTube ใส่ Instagram หรือถ้าไม่ได้ทำคอนเทนต์ก็ผมจะศึกษาเรื่องทำคอนเทนต์ดีขึ้นยังไง หรือทำวิดีโอฟิตเนสผมจะอ่านนิดหน่อยให้เพิ่มความรู้นะครับ ผมจะได้ช่วย client มากขึ้น ขอบคุณมากนะครับที่ดูวิดีโอนี้ และเดี๋ยวเจอกันวิดีโอต่อไปครับ